สวัสดีครับกับรายการ Gggames TV กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็ข้ามประตูมิติมาโลกไหนก็ไม่รู้นะครับคราวนี้ จากครั้งที่แล้วที่เราไปโลกหุ่นยนต์มานะครับ
ตก
ไอสัตว์ <laughs> เขามาทำห่านอะไรของมัน
ไม่มีอะไรครับ
แล้ว
อันนี้เป็นแค่
นะครับ
ภาพลวงตา
เราต้องไปหาประตูมิติไปโลกอื่นเพื่อที่กลับบ้านนะครับไป
มีอารมณ์มันแนะนำเขาเจ้า
มาโล
อะไร
มีห้องเลย เข้าไป
มึงเข้าไป
เข้าไปก่อน
อุ้ย เอ้าปิดทำไม ถูกดิ
เออ โทษทำไมล่ะ
โอ้ กูอะไรเนี่ยมีกล่องด้วยเจนมาดูดิ
เอาไปเลย
เฮ้ย
เข็มทิศ
มีกระดูกหมาด้วยเอาให้หมากินไหม
กระดูก มึงถือเข็มทิศไปงั้น โชคดีปะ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 
เอาพ่อมึงอ่ะ
ปะปะเร็วๆโอ้ยเชี่ยเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอากูไปไม่ได้
ไปมึงไปสู้มันหน่อยมึงเห็นไหมตัวอะไรนะ
ไม่
โอ้ยโทษทีครับ เอาไปไปไป
เฮ้ยนี่มัน ตัวอะไรวะ
โอ้
ลงไปทางนี้ไหมอ๋อ
เข็มทิศมันชี้ไปไหน
นู่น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 
เดี๋ยวมาสำรวจตรงนี้ก่อน
เอ้ยมีหลุมด้วยอะไรวะเนี่ย บันไดก็ไม่ตรงกันข้อสมจริง เฮ้ยเจ้นมีทางลงด้วย
ทางนี้ก่อนอันนั้นมันไม่ทางลงอันนี้มันเรียกว่ารู
แล้วมึงจะพาไปไหนโอ้หัว
จะรู้ไหมเนี่ย
อ้าว อ้าว แล้วมึง
โอ้ไอพวกบ้านนี่
เฮ้ยมีที่นอนด้วย เราไปเปิดกล่องเลยไอ้พวกเหี้ยดึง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  นี่ ตีกูโคตรแรงเลยหาเพื่อนมันก็ตีกู
ก็อย่ามาเกะกะโอ้โหกูจะตายกูจะตาย
ว่าจะตาย
มันตีแรงเหมือนกันเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเกะกะนะผัด
กูจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยเจนกินเค้กก่อนมาเร็ว
หมดแล้วหมดแล้วไม่หิว
กูหิว
โอ้พวกมันอยู่ข้างนอกเป็นกองทัพเลย
เมื่อกี้กูเห็นตัวอะไรวะ
ไหนบอกไม่ตีวะอย่าออกไป จะออกไป
กูจะตายแล้วบอกหา
เอาไงดีวะ
โอ้โหเต็มเลยไหม
กูจะออกไปนะ มาเร็วมา support ได้แล้วไอเวน
ไอ้กูติด
ไหนวะ
โอเคกูออกมาได้แล้วมาไอ้พวกกระจอก งง่อยทั้งหลาย ตีทีเดียวกูได้ไปอยู่ที่โลกใหม่
ระวังเลย สวย เดี๋ยวอีกไหมวะ
ตีแรงยิบหายเลยแม่งเอ้ย
หมดละ มีเรือ เข็มทิศเลย ดูเข็มทิศหน่อย ทางไหน
ทางนู้น ทางนี้
แต่เราก็ต้องออกจากที่อยู่ดี
ไปขี่เรือ
ไปขี่เรือ เดี๋ยวกูซ้อนนะมึงขี่ไป
ได้เลย
ขี่นะวะ
เอ้ยมันมีสองเรือนี่
เฮ้ยจะขี่ใช้แรงงาน ไหนวะ โอเคไป
มันไปทางไหนมันทางตัน
ไป เดี๋ยวมันก็มีทางออกแล้ว
ทางไหนวะ ทางน้ำตกใช่ไหม
คงจะใช่มั้ง อะไรวะ เรือล่ม โอ้ พัด อยู่ไหน
อยู่นี่ โดนบีบนี่เลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่
เรือ เรือล่ะ
ไม่มีไปคาบเอา
เชี่ยเรือพัง
ไปคาบไปตัด
ว่ายน้ำเอาก็ได้ไป
ทางตรงไป ระวังไอ้พวกงูนี้ด้วย
มามุดน้ำก่อน
ไป
ว่ายน้ำเอา
ทะเลอันแสนสวยมีแต่ปลาตัวน้อย
ทะเลตรงไหนวะนี่ดูยังไงก็ไม่ใช่ทะเลว่ะ
มุดน้ำดิเจน
ไอ้นี่มัน โลกดึกดำบรรพ์ชัดๆเลยมัน
ไหนวะมึงไม่มุดน้ำเหรอ
มันละ
มาเอ้ยแม่งเอ้ยหายใจไม่ออกโอ้จะเกิด
ตอนแรกนั่งเรือชิวไกลมาว่ายน้ำเฉย
นั่นไงซอมบี้
ไหน
นั่นไงมึงมองไม่เห็นใต้น้ำน่ะ โอ้ยมันมาได้เร็ว
โอเคโอเคโอ้ยตีกู
วิ่ง
โอ้
วิ่งได้ไงวะต้องไหวดิ
มองไม่เห็นเลยว่ะถ้าใช้ดาบใช้ดาบในใต้น้ำยิ่งมองไม่เห็นก็เดิม
เต้นตามมา
มึงไปก่อนกูเลยเหรอ เรื่องเพ่นนี้ไม่ต้องบอก ไปตรงไปเรื่อยๆนะ ต้อง
ปลาโลมา
โอ้เต็มเต็มตีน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 
วิ่ง โอ้
ตีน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  ตามมาไหมนี่ เต็มเลยนะข้างล่างอะ
ก็รีบเพ่นดินี่มันมาแบบทุยน้ำเราเร็วจะตาย เฮ้ยมันให้ไปทางขวาเด่นรีบๆมา
ขึ้นเกาะดีกว่า เหมือนโอ้ต้นไม้โคตรใหญ่เลย ดูดิ
เออทำไมอุดมสมบูรณ์วะโลกนี้นี่
โลกนี้มันสุดยอด โหโลมาก็ตามเราตลอดเลยนะ
เออ
สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยลาก่อนโลมาดิ
ไปละโลมากูจะฆ่ามึง
ใจเย็นใจเย็น
เออเร็วว่ะจะมอง
เล่นอะไรของมึงเนี่ยมาโอเคดูนกแก้ว พอดอยู่ไหนเนี่ย พอด
อยู่ใต้ทะเล
What the fuck เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไหนโอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยนั่นมันการเดียนนี่หว่า
โอ้ การเดียนบ้านไหนวะเนี่ย พอ
อ้าว
มึงลงน้ำไปลงน้ำไป
ซัว
มันจะเด้งมึงหรือเปล่าวะ อะไรวะเนี่ยโลกนี้มึงไม่ธรรมดาละ
โอ้โหการ
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ปากกาโฮนั่นนะ
เดียนบินได้ จะพากูไปไหนเนี่ย เอ้ยเข็มที่มันมาทางนี้
ฝ่าไปดิจะไปใกล้มัน ฮะ
ว้ายงู
งู
ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะงูกับผีเป็ด
โอ้
ผีเป็ด ผีเป็ด
ไหนผีเปรตแต่ไม่รู้แหละตอนนี้กูกำลังเผชิญหน้ากับงู
น่ะ งูตัวอะไรวะเนี่ย
ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวก็ตายหรอกบ้าอยู่ไหนวะ โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย สู้ได้ไหมวะ เฮ้ย
ว่าไอ้งูโง่มึงขึ้นมาหากูไม่ได้หรอก
หัวกะโหลกลอยได้
เออ
สู้ไม่ไหวจริงว่ะ
เหี้ยงู
โอ้มีตัวนึง วิ่งแล้ววิ่งแล้วพอมีไหน
กูมาแล้วกูเ
กูอยู่กลางตรงกลางกันเนี่ยมาทางนี้
จอกล่องเจ็บนี่กูเจอกล่องมึงกล่อง
กอง ของบ้าอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
มาดูดิ
โอ้ยงูน้อยงูน้อย งูน้อย
งูเงี้ยวแก้วกระป๋อมทั้งหลายแหละ
โอเค
เอา
ติด
เฮ้ยกูเจอของดี
ตีงูน้อยอยู่เออ
อ่ะ งูน้อยงูน้อยเจน
อะไร เออมึงจัดการเองดิ
กูมีดาบกูจะตายแล้ว
เอ้ยหนีหนีหนี
วิ่ง
เดี๋ยว
มึงพูดภาษาอะไรของมึงกูไม่สนใจ
เดี๋ยวฆ่าให้โอเคแตกละ
หัวกะโหลก เจอของดี
มึงเอาอะไรมา เอ้ยอยู่ไหน
กูอยู่นี่กูจะตายแล้ว
มึงโดนอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้กูถือดาบแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
มึงได้อะไรมา
นี่
นี่เหรอ
ถือดู จะเกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงขึ้น
โอ้โหเหี้ยใช้แล้วเจ็บเหรอ
เฮ้ยอย่า
โคตรไม่มีประโยชน์เลยนี่หว่า
แต่มันหายตัวได้กูเห็นเมื่อกี้
เดี๋ยว
แล้วมันก็มีเรืออยู่ตรงนั้นด้วย
ในขอไปดูสำรวจก่อนมีเรือด้วยเหรอ
เออ
เดี๋ยวเอามาไหม
กูเก็บไม่ทันเพราะว่ามันมีนี่
นี่ไงเรือ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะขอขึ้นด้วย ไปขับดีๆระวังฟองน้ำด้วยเดี๋ยวไหม เออฟองน้ำมันมีที่ดูดอยู่เข็มที่ไปทางไหนอ่ะ
ทางนู้นไม่ใช่เหรอเออ
ไป
เอ้ยนั่นไงเห็นซอยแล้ว
โอเคไป ข้างหน้าเร็ว โดนรอบทำร้ายนะครับทุกคน เจอไอ้บ้าพวกกัน อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
วาน
ปลาวาฬเหรอ ไหน
วานอยู่ในจงแคมมาละกา
ไหนวะกูไม่เห็น
ก็นี่ไงลองลงไปดู
ไหนวะซ้ายหรือขวา
ลงไปดิ เมื่อวาน
ใช่เวลาไหม ไหนวะ
โดดลงไปเอ
อยู่ใต้น้ำเหรอ โอ้โหตัวเอิบเลย ไปต่อดีกว่า ไป
เฮ้ย
ถูกแล้วน่าถูก
ตัวอะไรวะน่ะ
ไหน
ปลาเลยปลาวานอีกแล้ว ปลาวาน เฮ้ย
พอดข้างล่าง
ปลาวาน
ไม่ใช่มีอีกตัวหนึ่ง
อ้าว ตัวเหี้ยอะไร กระโดดลงยังไงวะ
มานี่ <laughs>
ตัวอะไรวะกูนึกว่าปลาวาน
มันกัดกับเหี้ยอะไรอยู่นะ มันกัดกับตัวอะไรอยู่
ตัวอะไรวะ
เราจะไม่โดนสัญจรทางน้ำนั่นเลยไปเอาเรือก่อน
ดูก่อน มันเป็นตัวอะไรเอ้ามันตีกัน
มันกัดกันว่ะ สองตัวเนี่ย
โอเค
โอ้
ได้เรือมาแล้ว
ประวัติ
ใช่ปลาวาฬไหม มันคือตัวอะไรวะเจน
จะไปรู้ไหมเนี่ย น่าจะทีเล็กมั้ง
แล้วปลาวาฬมาเกี่ยวเหี้ยอะไร
ประวันว่ายน้ำเล่นไปรีบไปเร็วอันตรายเนี่ย
ทางนู้น
มาวาง
<laughs> ผ่าน
ไป โอ้
ตัวเฮ่อะไรวะเนี่ย
ไหน
ไม่มีอะไรหรอกหมายถึงไอ้ตัวข้างหลังเรา
ไม่มี อ๋อ
โอ้โหทะเล แสนงาม
อะไรนะข้างหน้า
เปล่าเฮ้ยเรือ ทะ
มีเรือไหนนะเดี๋ยวลงน้ำมาสัมฮะ
เรือ
มึงหมายถึงอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย
สองตัว
ตัวเดียว
พอ มึงอยู่ไหน
อยู่นี่
เดี๋ยวดิ ตัวอะไรวะน่ะ
เอ้ยกูหิวน้ำไอ้กูไม่ใช่
โอ้ยไอ้ห่านี่
มันคือตัวอะไรวะเจน
มีพวกมา เอาเรือก่อนขึ้นเรือ
เฮ้ยมันมาฆ่ากู
พออยู่ไหน ขึ้นเรืออยู่เนี่ย
นี่
พอ
บุกูอยู่นี่เออ
ไหนขอดูชัดดิ
เอาลงไปเต็มตา
เห็นแต่ปลาวาฬ
นู่นนี่ตามมานี่ตามมา
มึงอย่าเห็นแค่ขนาดนั้นเลย
เออ เห็นหรือยัง ตรงนี้มันเต็มตัดเต็มตัดเต็มตีน
โอ้โหหายใจไม่ออก อันตรายวะอย่ายุ่งมันดีกว่า
มันคือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยปลาวาฬจะมากินกู
ปลาวาฬมันไม่โจมตี
ไปขึ้นเรือแม่งแล้ว
ขึ้นเฮ้ยพอ
ไป
ข้างบน มองข้างบนเรือมองดูข้างบน
มองข้างล่างด้วย
ไม่มองข้างบนเรือ เห็นอะไรไหม
มึงดูข้างล่างด้วย
ไม่เห็นข้างบนเรือไหม
ไม่เห็นเลย
มองขึ้นไปบนดวงอาทิตย์น่ะ มองขึ้นไปบนดวงอาทิตย์ เออกู
เฮ้ย
โอ้ยดาว
โอ้
ตัวอะไรวะเนี่ย
พ่อมึงวิ่งหนีเจนขึ้นมาเรือก่อน ไปไม่ได้
โอ้ยมาหาเลยนะ
เจนมา คนเหนื่อย
เอาอาหารมากินหน่อย จะตายแล้วเนี่ย
นะกูเจอ
ไอ้ซอมบี้ใต้น้ำมันก็เล่นล่ากูทั้งวี่ทั้งวัน เอาวันนิดเดียวเอาครึ่งเดียวพอโอ้ย
อ้าว
ดูมันกัดกัน
ตัวอะไรวะเนี่ย
เออปล่อยมันกัดกันไปไปสาระชิ้นดี พอด เป็นไงเป็นไงขึ้นไปสำรวจข้างบนเป็นไงเจออะไรไหม
มึงไปดูเองมึงไปดูเอง
โอ้ยเหี้ยแม่งฟาดกู ใช่ไหม
กูนี่แหละฟาดมึง
เดี๋ยว แต่กูได้ยินเสียงอย่างชัดเจน
ใช่แล้ว
จะตีกูทำไม
มึง จบคลิปปะจบคลิปแค่เท่านี้นะครับก็สำหรับใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะสำหรับใครให้พี่ผมด้วยนะ
มันเต้นอยู่เว้ยมันเต้นกันอยู่อย่าไปสนใจมัน
เออว่ะ แต่มันเต้นจริงๆด้วยมันสปริงเลยเรากันแปดรอบ ใช่แล้วมันสปริงเลยเรา
มึงลองไปตีมันดูสักตัวหนึ่งเลย แล้ววิ่งมาหากูเลยไหม วิ่งมาหากู ตีตีตี เออตีเฮียนี่แหละวิ่งมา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 
ตื้อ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 
ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้
นะ ไปเร็วๆ
เอาแค่ตัวเดียวเองนี่หว่า กูนึกว่ามันจะมาเป็นฝูงเออกูจะที่กูบอกว่าให้ดูข้างบนนะคือประตูมิติ
กูเห็นแล้ว
เอามึงเห็นแล้วเหรอ
มามึง
ทำไมมันเต้นวะมันอยู่บนเรือโจรสลัดมันก็เลยเต้นหรือไงวะไม่ยังนี่วะ
ไปไม่ได้ กูไปได้อยู่
เดี๋ยวดิ
damage ช่างรุนแรง
มึงทำคุยอะไรสัตว์
มาเต้น
จะตีกูทำไม
อะไรมึงกระโดดตกไปเองไม่ใช่เหรอ
เออเฮ้ย
เราจะได้กลับบ้านกันสักทีอาจจะไปโผล่อีกโลกหนึ่งทีเดียว
ทางไหนวะ ไปดูกัน อ๋อทาง
ร้องเพลง
มาพอ
เดี๋ยวกำลังจะมาถึงแล้ว
มาครับโดดไปนะครับจังหวะนี้3 2 1
อย่า เอียไอ้เจนไม่รอกู
โอเคครับเรามาเทค2เมื่อกี้ครับโดดไปปุ๊บตายปั๊บเลยครับพอ
กูมาถึงแล้ว
เอาไปเชิญก่อน
อะไรล่ะ
อย่าตีกันนะไป เรามาดูการโดดของเขานะครับไปดิ
ตื้อตื้อตื้อ
โดด
ตื้อตื้อตื้อ
มึงแสดงหรือมึงโง่จริง <laughs>
โง่จริง
โอเคโอเคเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันตามมา
กูตก
มึงจะว้ามาทำไมเนี่ย ปัด ขยับตัว
เออ
โอ้ยคูประตูอยู่ข้างบน
อยู่ที่ไหนกันเนี่ย ไม่ใช่บ้านเราแน่นอน
เออ เดี๋ยว
โอ้ย
ที่นี่มันคุ้นๆว่ะ สำหรับกูนะ
ที่ไหนล่ะ
ที่มัน สถานการณ์ SCP ไอ้สัตว์
อ้าว SCP คืออะไร
เออเดี๋ยวมึงได้รู้แน่ตอนหน้านะแต่ประเด็นคือ ดาบไอ้นี่2วันนี้กลับมาด้วยละแต่ตัวหายหมดเลย
อ้าวกูว่าไง
เดี๋ยวตอนหน้ามึงจะรู้จัก SCP แน่ เดี๋ยวก็รู้
เหรอ เจอกันตอนหน้า